อ่ะฮะอย่าเพิ่งไปครับผมอย่าเพิ่งไปไหนเลยอย่าเพิ่งรีบไปดูคลิปนะครับผมก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆมากมายในช่องเรานะครับผมและถ้ากดติดตามเรียบร้อยแล้วก็ไปดูคลิปได้เลย
สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกมตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานกับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน ID ที่มีชื่อว่า NT กินเกี๊ยวนะครับผมและก็บอกไว้เลยนะครับนะตรงนี้นะครับว่าครั้งนี้นะครับผมจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนั่นเองนะครับผมที่ผมจะลงคลิปนะครับผมสำหรับเกมนี้นั่นเองนะครับผมต้องขอโทษด้วยนะครับผมสำหรับคนที่ติดตามเกมนี้มาตลอดยาวนานนะครับผมก็ประมาณกี่วันนะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนประมาณ 73 วันเลยก็ได้นะครับผมถ้านับจากวันที่เราอัดคลิปนะครับผมโอ้โหเราอยู่มาประมาณ 2 เดือนกว่าๆเลยนะทุกคนนะสุดยอดมากๆเลยสำหรับเกมนี้นะทุกคนนะก่อนจะจากกันไปนะครับผมสำหรับ ID นี้นะครับผมเราก็จะมาดูของต่างๆแล้วกันแล้วก็ตัวละครต่างๆแล้วกันนะครับว่าเรามีอะไรบ้างแล้วกันเนาะ ซึ่งผมบอกได้เลยนะครับว่า ID นี้นะครับผมเป็นของสายดองโคตรๆนะครับและดองแบบโหดสัสสัสรัสเซียมากๆนะทุกคนนะซึ่งตารางอันดับนะครับผมตอนนี้อยู่ที่อันดับที่ 36 นะฮะก็เติมไปหลักพันกว่าบาทนะทุกคนนะแต่อยู่ที่ 36 นะฮะแล้วเราก็ดูได้นะครับผมประมาณนี้เลยนะฮะเห็นไหม ตอนนี้ผมดองของไว้เยอะเห็นปะมีเพชรเต็มเลยนะครับผมคือผมดองเพชรไว้เยอะมากๆนะครับผมที่ยังไม่ได้กดรับอีกมากมายเลยนะทุกคนนะเดี๋ยวเรามาดูของในเป้บ้างนะทุกคนนะเห็นปะ ของในเป้นะครับเราดองโคตรเยอะทุกกิจกรรมเลยก็ว่าได้นะครับผมดูรวมถึงค้อนทองนะครับค้อนธรรมดา แว่นขยายอะไรเราดองหมดเลยนะครับผมรวมถึงคัมภีร์นะครับผมหรือว่าลายแทงนะฮะซึ่งผมกล้าพูดได้เลยว่าผมมาเก็บแบบเยอะมากๆนะครับผมดู100 กว่าอันนะฮะรวมถึงอันนี้ก็มีประมาณ4อันนะครับผม และตั๋วสุ่มเพิ่งสุ่มไปตอนนี้เหลือ22นะแล้วก็อันนี้นะครับผมใบกวาดล้านนะครับมี740ใบ ผมเก็บไว้แบบจะถึง1,000ใบแล้วผมดองไว้เยอะมากๆนะทุกคนนะสำหรับ ID นี้เลยนะครับผมแต่อดใช้ก่อนนะฮะตอนแรกผมกะจะใช้ตอนแบบหลายๆปีแล้วไงแต่นี่เพิ่ง 53,000 เองครับอีกนานมากๆเลยทุกคนกว่าจะถึงนะ ตัวละครนะครับผมในทีมของเรานะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมโหลเกา3ดาวฟ้านะครับผมแต้มุกไป5ดาวฟ้าตูกูโป4ดาวฟ้านะครับผมอาอิน1ดาวฟ้านะครับผมแล้วก็ปากกระเป้านะครับ6ดาวขาวนะฮะก็จะเป็นทีมหลักของเรานะครับผมซึ่ง ID นี้ผมจะเสียดายตรงไหนรู้ป่ะตรงที่ถ้าเราเลือกเล่นไปนะครับผมก็คืออุปกรณ์สีทองนะครับผมซึ่งแบบว่าบอกได้เลยนะครับว่าหายากมากๆและเพิ่ม status ได้โคตรเยอะนะครับผมเพิ่มต่างกับสีแดงแบบแสนนึงอะแสนกว่าๆเลยครับผมดูดิ120,000 130,000เลยนะครับผมแบบเพิ่มโคตรเยอะนะทุกคนนะผมได้บอกได้เลยนะครับผมว่าเสียดายมากๆนะครับผมที่เราต้องจากกันไปนะครับผมและเป็น ID คลิปสุดท้ายของเราแล้วนั่นเองนะครับผม แต่อาจจะวนกลับมาหรือเปล่าเดี๋ยวก็ต้องรอดูอีกทีนึงละกันเนาะแต่ตอนนี้ยังไม่มีแผนว่าจะกลับมาเล่นเลยนะครับผม แต่อาจจะกลับมาตอนที่เราสุ่มตัวละครก็ได้นะครับเพราะว่าเรามีของดองไว้เยอะมากๆนะครับผมเลยอาจจะกลับมาตอนนั้นละกันเนาะ เรื่องค่ายนะครับผมก็อยู่ประมาณนี้เลยละกันเนาะแบบมันไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะครับผมสำหรับ ID นี้นะครับเพราะว่าเป็น ID สายดองซะมากกว่านะครับผมวงแหวนก็อย่างที่บอกไปเลยนะครับผมก็มี 50,000 ปีอย่างสูงสุดนะครับผมประมาณนั้นเลยนะครับผมสำหรับวงแหวนนะฮะ แล้วก็ต้องมีคนถามแน่นอนว่า พี่จะเลิกเล่นแล้วหรอ ส่วนตัวผมบอกได้เลยนะครับว่าไม่ใช่ครับผมที่ผมบอกว่า คลิปนี้คลิปสุดท้ายก็คือ ID นี้นั่นเองนะครับผมไม่ใช่ได้เลิกเล่นนะฮะเพราะว่าเรามี ID ใหม่แล้วนั่นเองก็คือ ID นี่เลย โอ้เรากลับมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับ ID ใหม่ของเรานั่นเองนะทุกคนนะอยู่เซิร์ฟเวอร์ที่วิหารวิญญาณยุทธนะครับผม62นั่นเองนะครับผมนี่คือ ID ใหม่ของเรานะฮะ ก็เดี๋ยวเรามารีวิวคร่าวๆกันก่อนเลยละกันนะครับผมพลังตอนนี้อยู่ที่36 ล้านนะครับผมอยู่อันดับ1เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็อันนี้อยู่ตีวงแหวนอยู่อันดับ2นะครับผมและวิถีนักสู้นะครับอยู่อันดับ1นะครับผมดินแดนลับอันดับ1นะครับลานประลองอันดับ1นะครับผมศึกวิญญาณจารย์นะครับผมอยู่อันดับ1นะฮะแล้วก็เข้าทิศอยู่อันดับ1หมดเลยนะครับผมเป็นไง สุดไหมล่ะซึ่งตัวละครของเรานะครับ5ตัวหลักของเราน่าจะมีประมาณนี้เลยนะครับผมใต้มุกไปสีแดง2ดาวแล้วนะทุกคนนะจูจูชิงนะครับผม2ดาวแดงแล้วนะครับผมแล้วก็ตูกุโปนะครับผมสีส้ม6ดาวนะครับผมแล้วก็ไออินนะครับผม2ดาวแดงนะครับผมแล้วก็ปากกระเป้านะครับซึ่งได้น้อยมากๆนะครับก็คือ2ดาวฟ้านั่นเองนะฮะแต่ที่ดีในไอดีนี้ด้วยก็คือร่าง2นะครับผมร่าง2มีเยอะแยะมากมายนะครับผมมีทั้งไต้มูไปนะครับผมรวมถึงปากกระเป้าร่าง2นะฮะแล้วก็ถังซานร่าง2นั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับ ID นี้นั่นเองนะฮะก็บอกได้เลยว่าสุดติ่งกระดิ่งแมวมากๆนะครับวงแหวนตอนนี้ก็สามารถฟาร์ม 100,000 ปีได้แล้วนะครับผมแต่ตอนนี้ก็กวาดล้างยากพอสมควรนะครับเพราะว่า กว่าจะถึงตรงนั้นก็ ลากเลือดพอสมควรนะทุกคนนะไหนป้าตอนนี้ก็ยังมี 90,000 ปีนะครับผมสูงสุดนะฮะเพราะว่า 100,000 ปีเรายังไม่ทันได้กวาดล้างเลยนะครับผมเดี๋ยวขอดองของแป๊บหนึ่งนะครับผมเพื่อทำคอนเทนต์นั่นเองนะฮะเรื่อง skill ตอนนี้ก็ประมาณนี้เลยละกันนะครับผมเวล19กันเกือบหมดแล้วนะครับ กระดูกวิญญาณตอนนี้ก็เป็นสีส้มเยอะแยะมากมายนะครับผมประมาณนี้เลยอุปกรณ์นะครับผมก็อย่างที่บอกไปในคลิปเมื่อกี้เลยนะครับผมก็คือไม่มีของทองนะครับผมเสียดายตรงนี้แหละเพราะว่าเราพลาดของทองไปนะครับโอ้โหเสียดายมากๆเลยก็มีแค่ของแดงนะครับผมสูงสุดนะฮะประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับอุปกรณ์หรือว่าตัวละครของทีมใหม่ของเรานั่นเองนะครับผม ก็บอกได้เลยว่าเราใส่สุดแน่นอนนะฮะแต่ ID นี้นะครับผมไม่ค่อยมีของดองเท่าไหร่นะครับเพราะใส่สุดมากๆเลยนะครับของดองไม่ค่อยมีอะไรเลยนะฮะ ก็เราอาจจะดองเป็นคนต่อไปนะครับขออนุญาตดองก่อนละกันเนาะแล้วค่อยทำคอนเทนต์อะไรมากมายเรื่อยเปื่อยของเราละกันนะครับผม อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมรู้สึกชอบเลยก็คือการที่เรามาศึกวิญญาจารย์ทรงเกียรตินะทุกคนนะ เพราะว่าเราอาจจะได้ไปแข่งนะครับผมในรอบชิงแชมป์นะครับผมเพราะว่าผมไม่เคยมาเล่นเลยนะครับผมและไม่ได้จัดตัวละครอะไรเลย ซึ่งพอมาไอดีนี้นะครับผมเราต้องแบบว่าไปเล่นนะครับผม <laughs> เดี๋ยวผมก็จัดคอนเทนต์ให้ดูแล้วกันเนาะแล้วก็มารอดูกันได้เลยนะครับว่าเป็นยังไงละกันเนาะเดี๋ยวเราตีให้ดูสักตาหนึ่งแล้วกันนะครับว่าเป็นแนวไหนละกันเนาะครับผมไป Let it go นะครับผมเริ่มเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ทีมของเรา10ทีมนะครับผม10ตัวดิ10ทีมอะไรล่ะ นี่ผมก็จะเป็นแนวนี้เลยนะครับผมโจมตีไปเลยลูกพ่อปรับแบบนัวๆเนียครับผม skill ใส่ไปให้สุดนะครับผมรวมถึงฝ่ายเรานะครับผมได้เล่นตัวละครไอ้นี่ด้วยนะครับผมนี่เลยครับผมวิญญาณกระบี่ของเรานะครับผมซึ่งไอดีหลักของเราไม่ได้ปั้นนะฮะแต่ไอดีนี้เรามาปั้นนั่นเองนะครับผมคือสุดมากๆนะครับผมสำหรับกระบี่นะครับก็สีส้มเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับดาวนะทุกคนนะ ก็ชนะไปที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับอันนี้นะครับก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับผมมาประมาณนี้เลยละกันเนาะสำหรับ gameplay นะครับก็รอติดตามได้เลยนะครับผมว่าเราจะมีคอนเทนต์อะไรอีกสำหรับ ID นี้นั่นเองนะครับผมก็อย่างที่บอกไปนะครับผมเราไม่ได้หายหน้าหายตาไปไหนเลยนะครับผมเราแค่หยอกกันเล่นหยอกล้อกันนะฮะก็แค่เปลี่ยนจาก ID แรกนะครับผมมาเล่นทีใหม่นั่นเองนะครับผมเพราะว่า ID แรกนะครับผมถ้าเราเติมไปแบบว่าหลายๆบาทนะครับก็ยังไม่ขึ้นที่1อยู่ดีนะฮะสู้ซื้อ ID ใหม่มาเลยก็ดีกว่านะฮะและผมอาจจะไม่ได้เติมแล้วนั่นเองนะครับผมสำหรับ ID นี้เลยนะฮะก็ที่2นะครับผมแซงผมได้เลยนะครับผมถ้าได้ดูคลิปเราอยู่นะฮะเพราะว่าเราไม่ได้มาแข่งกับใครแน่นอนนะครับผมไม่เติมแข่งแล้วจ้า <laughs> โอเคเอาไว้เล่นง่ายๆในอนาคตละกันต้องพูดอย่างนี้ละกันเนาะและเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับผมขอบคุณทุกคนนะครับผมที่เข้ามารับชมจนจบนะฮะก็ไม่ได้หายหน้าหายตาไปไหนนะทุกคนนะใครอยากจะเล่นก็เล่นด้วยกันได้นะครับผมวิหารวิญญาณยุทธ62นั่นเองนะครับผมก็ล็อกอินมาอยู่แล้ว72วันนะฮะประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับ ตัวต่างๆนะครับแล้วก็ของต่างๆนะครับก็มีประมาณนี้เลยนะครับผม และเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.